สัญโญชน์และที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ และตัวสัญโญชน์ พวกเธอทั้งหลายจงฟังข้อนั้น ภิกษุทั้งหลาย สิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์เป็นอย่างไร และตัวสัญโญชน์เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย รูป กาย เป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ฉันทราคะ ความกำหนัดเพราะพอใจใด เข้าไปมีอยู่ในรูปนั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโญชน์ในรูปนั้น ภิกษุทั้งหลาย เวทนาเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในเวทนานั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโญชน์ในเวทนานั้น ภิกษุทั้งหลาย สัญญาเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในสัญญานั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโญชน์ในสัญญานั้น ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโญชน์ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในวิญญาณนั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโญชน์ในวิญญาณนั้น ภิกษุทั้งหลาย ขันธ์เหล่านี้เรียกว่าสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ฉันทราคะนี้เรียกว่าตัวสัญโญชน์แล